ไอปลาเข้ามาไงเขาก็เลยกระโดดซะสูงเลย
เนี่ย
ฮะ ล้างปากไปเมื่อกี้กินขี้ไง เมื่อกี้กินขี้ไง หันไม่ไม่คว้าไม่ทันอ่ะปากจุ่มลงไปในขี้อ่ะ
ยังไม่ทันกินนะ
แต่ว่าปากมันก็แตะขี้แล้วไง <laughs> ก็เอาไปล้างปากเมื่อกี้ในห้องน้ำยกขึ้นไปยกเข้าไป
อ่ะไม่อมแล้วก็กัด
เอ่อ ยกเข้าไปใส่ซิงค์แล้วก็ ถูปะน่ะโอ้โหพาเพลิน
เป็นอะไร
พาเพลิน เดี๋ยวขาหัก อ่ะป้านั่งดีๆป้านั่งลงนั่งลงนั่งลง นี่นี่นี่นั่งลง
นั่น
นั่งลง
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น นะ ดู ปล่อย ขอ ขอ ขอได้ไหม ฮะ ฮะ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอนะ ขอปล่อย
ปล่อยพาเพลิน
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
นี่
อืมอะไรมึงเป็นอะไร เป็นอะไร จองตั๋วเครื่องบินแล้วนะ
<laughs> ป้าจองตั๋วนกแอร์แล้วส่งพาเพลินกลับอุบล
ฮะ ฮะ เตรียมตัวรับเลยนะ
<laughs> เมื่อกี้ผ้ากระจัดกระจายโอ้โห
นี่มันกระโดดสูงมากเลยนะ
ใช่เนี่ยเนี่ยไม่ต้องมาพานแม่พาเพลินแขนข้างนี้แม่ไม่ค่อยดี น่ะน่ะอืม